ก็อะไร
ของว่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ไม่กลัวเขาเป็นปอดบวมอยู่ เจ๊นะเย็นนะเจ๊นะ กลัวปอดบวม ฉันไม่จะกอดนะร้อนๆอ่ะ นานๆ
เกาะไม่ได้ลูกเกาะไม่ได้ลูก
มันจะชื้นนะจ๊ะ
เออ ของ ยูนะ ยูนะ
เอ๊ะ
ยูนะป๋องป๋อง ป๋องป๋องว่ะ ไม่กีนะ โอ้บายบายป่ะบายบาย ป๋องป๋องว่ะ ดีกีอ่ะ ป๋องป๋อง ป๋องป๋อง นี่แน่
น้อง คุยกับพี่ตอหน่อยเขาบอกว่าลูกค้าที่บขสแล้ว ถามสาย
ไม่เอาลูกค้าส่งมาให้กินเลยเนี่ยอยู่นะ
อย่านานนะ
จ้ะ
เดี๋ยวจ้า อย่าว่าฉันสอนนะจ๊ะนะ
จ้ะ
หนัก
จ้า
เป็นเกณฑ์ค่ะ
เรียเนี่ย ป๋องป๋องป๋อง ป๋องป๋องป๋อง
อ่ะตีเป้งเป้งจ๋าเลย ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป้งเป้งจ๋าเร็ว
เป็นจ้าเงี้ยวยืดเลยเตะนะ เตะปังเลยเตะปังเลยเอาเตะปังเตะปังเตะปังเลย เตะปังเลยเตะปัง
ฮะ จ๋อจ๋อเร็วจ๋อเร็วเอออ่ะเป้งเป้งจ้าเป้งเป้งจ้า
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
อยู่หน้าใครมาสวัสดีค่ะเร็ว
วันนี้
ทูจ้าเร็วทูจ้า ทูจ้าก่อนฮัลโหลเออ
จับมือ
เช็คแน่เช็คแน่
ว่า
แล้วมาทำอะไรคนเดียว
มาคนเดียวครับ
แน่แน่ไม่อมลูกอ่ะเป้งเป้งจ๋าก่อน
จะแวะไป
อยู่หน้าเป้งเป้งจ๋าก่อนเร็ว
น้ำรั่วเปล่า
น้ำรั่วแล้วนี่ นี่เหรอ
อ่ะเป้งเป้งจ๋าเป้งเป้งจ๋าอ่ะตีน้ำแล้วตีน้ำตีน้ำ
เป็นจ๋าดิ เป็นจ๋า
อ่ะปลาเลยปลาเลยปลาบอลเลยลูกปลาบอลเลย
จิ๊บจิ๊บอ่ะเที่ยวเที่ยวเที่ยวจิ๊บจิ๊บของไหม